เพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้กับวันที่สามสิบแล้วพี่น้องที่มาสรุปแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่สิบเก้าอาจารย์เนาะพี่น้องสิบเก้าอาจารย์ดังเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมสมุดดินสอไว้ถ้าจดเด้อพี่น้องก็สั่นก็แคปหน้าจอไว้แต่มันก็หลายอาจารย์หลายหลายสำนัก มืออื่น โค้งสุดท้าย แอดก็คิดสรุปเลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นของแอดมาน้ำกันออดหลอด กอดข้อกันมาเลขเด่นเป็นไดพี่น้อง ตกตัวร่องตัวระวังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่ได้เบิ่งที่ติดตาม ตอนแอดสรุปโค้งสุดท้ายสรุปเลขเด่นนี่ก็คิรู้เนาะพี่น้องแต่ เอฟ ซี เขามาใหม่ก็คิบ่รู้ แต่ เอฟ ซี ที่ติดตามนี่ก็คิรู้เพราะว่าแอดเฮ็ดมาแล้วเป็น สิบงวดแล้วเนาะพี่น้องสรุปเลขเด่นนี่ เด่นตัวใดมาตัวนั้นนะพี่น้องเห็นบ่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ไปค้นหาเบิ่งพี่น้อง สรุปเลขเด่นเห็นบ่ศูนย์กับเก้ามานํกัน ถ้าวิ่งก็คือวิ่งเก้ากับศูนย์นี่ก็คือได้ทั้งบนทั้งล่างศูนย์นะ เลขออกเก้าศูนย์ เลขล่างก็ออกหกศูนย์ นี่แหละพี่น้องสรุปเลขเด่น เด่นตัวใดมาตัวนั้น ตัวร่องบ่มาตัวระวังกับบ่มาก็คือมาตัวเด่นเลยพี่น้อง มาตัวเน้นตัวเด่นเลย ไปเอามาทุกอาจารย์ทุกสำนักคุณได้พี่น้องจังคิดได้สรุป ต้องเอามาครบทุกอาจารย์ก่อน ที่แอดไปตาม มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลา จากของปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดงวดที่แล้วก็เข้าหกศูนย์ตรงๆพี่น้อง ของปูศูนย์เจ็ดนี่ก็คือ ปูเด่นส่วนตัวเด่นนี่หกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด เน้นล่างนะพี่น้องเน้นล่างกันบน ส่วนจับคู่นี่ก็มีหกหนึ่งหกสองหกสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม สามหนึ่งสามสองสามสามเจ็ดหนึ่งปูตัดได้พี่น้องปูเน้นให้เจ็ดสองกับเจ็ดสาม ของปูศูนย์เจ็ดชิบไปเร็วแน่ได้พี่น้องเด้อ ต่อมา อันนี้ของแอด สูตรที่หนึ่งได้พี่น้อง ก็เป็นบนล่างคือกันเลขติดเลขวิ่นก็ตามนี่แหละพี่น้องเพราะว่ามันหลายอาจารย์หลายสำนัก พี่น้องก็แคปหน้าจอเอา ส่วนเลขวิ่งนี่ก็ให้สองกับหาเน้นที่หา ส่วนจับคู่ก็ สองสาม หนึ่งสามศูนย์สาม อันนี้คือจับตามสูตรได้พี่น้องเพราะว่าเลขสิบสามนี่มันออกยากพี่น้องเข้ากับสามหนึ่งก็ได้ สองสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้า เน้นติดหาได้พี่น้องเน้นติดหา เน้นติดหาเนี่ยก็คือสองหาหนึ่งหาศูนย์หา อันนี้ของพอของพ่อเง่าได้พี่น้อง ของพ่อเง่างวดที่แล้วเขาตกกลับพ่อเง่าให้ศูนย์เก่ามันออกเก่าศูนย์ก็คือเรียกว่าเขาเพราะว่าเลขพ่อเง่าว่าได้ปักหลัก บนล่างไปกลับนั่นล่ะ วิ่งสี่กับเก้าเน้นที่สี่ ส่วนจับคู่ก็ หนึ่งสี่ สองสี่สามสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ถ้าเน้นก็เน้นติดสี่แหละพี่น้องนี่ถ้าเน้นก็เน้นติดสี่เพราะเลขวิ่งเน้นที่สี่ ต่อมาของปูศูนย์หาปูศูนย์หานี่ก็คือเขามาแล้วหกงวด งวดบางหนึ่งก็เขา เขาบนล่างงวดบางหนึ่งเขาบนล่าง หกศูนย์ เก้าศูนย์เขาบนล่างตรงๆของปูศูนย์หาพี่น้อง ส่วนเลขสี่ทิศนี่ก็ศูนย์สี่หาหนึ่ง สามเจ็ด หกสอง อันนี้เลขวิ่น งวดที่แล้วปูก็อยู่นี่ละพี่น้องศูนย์ปูให้วิ่งศูนย์งวดนี้ปูให้วิ่งสี่เน้นที่สี่วิ่งสี่ ส่วนจับคู่กับหนึ่งสี่เจ็ดสี่หกสี่ สามแปดสี่แปด ห้าสอง ห้าแปดศูนย์สี่ศูนย์สี่ตรงกันกับสี่ทิศ เจ็ดแปด ตัวกันเนี่ยก็คือห้าหนึ่งกับแปดแปดได้พี่น้องได้ ปูมักวงกลมให้คือเจ็ดสี่ สามแปด พี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยงวดที่แล้วเขาบนล่างตรงๆเด้อ ของอาจารย์ไก่ ของอาจารย์อาจารย์ไก่หลักสิบบนล่างเด้อพี่น้องหลักสิบบนล่างงวดที่สิบเอ็ด เป็นหลักสิบเด้อพี่น้อง มีห้ามีสี่มีเจ็ด พี่น้องมีหลักหน่วยดีๆก็เอามาใส่ของอาจารย์ไก่ได้ ต่อมาเลขวิ่งเงินล้านเลขวิ่งเงินล้านงวดที่แล้วเขา เลขวิ่งกับเขา เขาที่หกเลขจับคู่เขาหกศูนย์ตรงๆ ล่างอย่างเดียวได้พี่น้องเจ็ดกับห้าเน้นที่ห้า ส่วนจับคู่กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ห้า ห้าสองห้าหก เน้นห้าสองห้าหกเน้นติดห้า งวดที่แล้วก็เขาตัวเน้นพร้อมหกศูนย์ตรงๆ ต่อมาของพอวิชัยล้านแตกพอวิชัยล้านแตกงวดนี้ให้เป็นบนล่าง วิ่งแปดตัวเดียว จับคู่กับแปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ด อันนี้ของพ่อสีดอกเลขฝากดอกพี่น้องเนี่ย เพิ่นบ่จับคู่ให้ให้แตะเลขวิน เจ็ดสองศูนย์ห้านี่เลขวินนี่ซื้อดอกพี่น้องนี่ อันนี้ของแอดสูตรที่สองนะพี่น้อง เลขวินนี่ก็หกเจ็ดหนึ่งสองสามบนล่างนะพี่น้องวิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด ส่วนจับคู่กับหกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เอา เอฟ ซี บ่เห็นเลขดับ มันดับมาแล้วสิบสองงวดงวดนี้เป็นงวดเอ้ย ดับมาแล้วสิบเอ็ดงวดงวดนี้งวดที่สิบสองแล้วพี่น้อง ดับมาแล้วสิบเอ็ด บนดับสี่ล่างดับสามนะพี่น้อง เลขบ่น่าลงทุนพี่น้องแต่ว่ากองสลากบ่มีเลขดับพี่น้องเฮาก็เบิ่งไปซื้อก็ได้ เพราะว่ามันดับมาแล้วสิบเอ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง ก็บ่รู้ว่ามันสิอยู่บ่อยู่พี่น้องก็ฟังหูไว้หูเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าเสียหลาย แต่ที่จริงแล้วมันก็ดับมาแล้วสิบเอ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง อันนี้เว้าตามความซื่อ ก็อย่าเสียหลายพี่น้อง กองสลากบ่มีเลขดับ หวยซอง วี ไอ พี บนวิ่งเจ็ด จับคู่กับเจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดหกเน้นที่เจ็ดสอง ส่วนเลขสามตัวศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ด ห้า เจ็ดหก ส่วนล่างวิ่งหนึ่ง ส่วนล่างวิ่งหนึ่ง จับคู่ก็คือ หนึ่งสี่ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเน้นที่หนึ่งแปด อันนี้เลขดับแอดลงสองเทียสองคลิปเด้อพี่น้อง บนดับสี่ล่างดับสี่เลขตัวเดียวกัน เอฟ ซี ถามมาหลายแอดก็เลยมาลง เลขดับพ่อเพชรตัวใดว่าสั่นแอดก็เลยมาลงเฮ็ดลงสองคลิปเลยเห็นบ่นี่ มาลงน้ำหวยซอง วี ไอ พี แล้วก็มาลงนี่อีก ลงสองเทียเพราะว่า เอฟ ซี ถามเพราะว่ามันดับมาแล้วสิบเอ็ดงวด ของพ่อบ้านสวน พ่อบ้านสวนนี่ บนนี่วิ่งหกกับหนึ่งจะกอดข้อกันมาได้คือเก้ากับศูนย์นี่หกกับหนึ่ง เออเพิ่นจับคู่ให้อยู่ หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง หกแปด เจ็ดหนึ่งนะพี่น้องนี่เจ็ดหนึ่งเน้นที่หกแปด อันนี้บน เลขบ่มาน้ำกันบนพี่น้อง เจ็ด แปดเก้าสองเจ็ดแปดเก้าสองนี่คือบ่มาน้ำกันได้พี่น้องนะ ส่วนล่างวิ่งแปดกับศูนย์ เน้นที่แปด จับคู่กับห้าแปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เน้นห้าแปด เลขไม่มาด้วยกันล่าง ศูนย์ หนึ่งสี่แปด โอ้แต่ว่าเลขสิบแปดคือให้หลายอาจารย์หลายสำนักแต่เนาะ ของพ่อแต้มชุดล่างนะพี่น้อง ของพ่อแต้มชุดล่างเก้าชุด ตรงๆนะพี่น้องเด้อ ล่างวิ่งหาจับคู่ก็หาหาหาแปดหาเก้าหาหก หาสี่หาศูนย์หาสองหาสาม เน้นหาแปดหาสองหาสามเน้นสามคู่สามหาง อันนี้คือล่างอย่างเดียวนะพี่น้องนะล่างอย่างเดียวของพ่อแต้ม เอามาเบิ่งของเจหน่อยบันของเจหน่อยเขาติดต่อกันมาหลายงวดละ งวดที่ผ่านมาก็เขาหกศูนย์ตรงๆ งวดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็เขาทั้งบนทั้งล่าง อันนี้คือบนนะพี่น้อง บนก็ตรงๆคือกันอันนี้คือหลักสิบนะพี่น้องนี่ หลักสิบนี่มีหนึ่งมีสี่มีห้าหลักสิบ ส่วนจับคู่นี่ก็คือ สี่สามสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าสาม ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ หลักหนึ่งเจเพิ่นบ่จับถ้าพี่น้องเข้ามาก็หามาใส่ได้พี่น้องหาหลักหน่วยมาใส่ อันนี้คือบน ส่วนล่างบัดนี้ ส่วนล่างหลักสิบล่างเนี่ย แปดกับห้าเพิ่นตัดสามนะพี่น้องแปดกับห้าเพิ่นตัดสามอันนี้คือล่าง จับคู่กับแปดเก้า ห้าเก้าสามเก้าแปดศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์ แปดหนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งเพิ่นเน้นแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดหนึ่งห้าหนึ่งได้พี่น้อง ตัวเพิ่นมักคักๆแห้งๆนี่คือแปดหนึ่งกับห้าศูนย์ได้พี่น้องเนี่ย ของเจ๊หน่อยคลองหาด เขาติดต่อกันมาหลายงวดแล้วงวดที่ผ่านมา เขาตรงๆเขาหกศูนย์ตรงๆของเซียนบ้านหน้างวดที่ผ่านมาเขาทั้งหมดทั้งล่างได้พี่น้องเก้าศูนย์กับหกศูนย์เด้อ อันนี้เพิ่นให้ของเซียนบ้านนา อันนี้บนเพิ่นให้วิ่งหาจับคู่กับหาสองหาหนึ่งหาแปด เน้นที่หาสอง ส่วนเลข สามตัวนี่ก็คือสาม ห้าสองสาม ห้าหนึ่งสามห้าแปดสามเป็นหลักร้อยพี่น้อง ล่างวิ่งเจ็ด จับคู่กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเน้นที่เจ็ดหนึ่งเน้นเจ็ดหนึ่ง ของเซียนมันหน้า งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเอาของสร้างคมอาจจะบ่ชัดแน่ได้พี่น้อง ของสร้างคมนี่วิ่งหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง ส่วนเลข เลขประกบนี่ก็คือห้าหกเจ็ด จับคู่นี่ก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ตัวกันคือหนึ่งเก้า เพิ่นยานมันกลับหัวนะนี่ หนึ่งหกเพิ่นยานมันกลับหัวก็เลยเป็นหนึ่งเก้าตัวกัน
เอาแป้ง
ส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือแปด สองห้านี่พี่น้องนี่แปดสองห้า สร้างความเพิ่นเน้นให้หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเด้อพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งเน้นที่หนึ่ง บนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่าง เอาต่อมาพอค่ำสกล บนวิ่งแปดจับคู่กับแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดห้า เน้นที่แปดหนึ่ง ส่วนเลขสามตัวเป็นตัวเน้นนี่ก็คือสอง แปดหนึ่ง ตัวร่อง สองแปดห้าได้พี่น้องล่างวิ่งเจ็ด จับคู่กับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองเพื่อเน้นที่เจ็ดสี่พี่น้องฟันธงที่เจ็ดสี่
ไปรถ เฮ็ดต้องลงก็ได้
เลขวงในวิ่งแปดฟันธงที่หนึ่งแปด ตัวร่อง ห้าแปดหกแปด ล่างวิ่งเจ็ดฟันธงเจ็ดหนึ่ง ตัวร่องเจ็ดสี่เจ็ดหกพี่น้อง เซียนปลาตาลเลขวิ่งบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งปีนี้ยังบ่เคยหลุดเซียนปลาตาล คันบ่มักเพิ่นจับคู่หามาใส่รถพี่น้องหนึ่งนี่ หนึ่งนี่เพิ่นให้วิ่งหนึ่งเด่นหนึ่งนี่เพิ่นฟันธงที่ศูนย์หนึ่ง แต่เลขวิ่งเพิ่นนี่ เลขวิ่งเพิ่นนี่ปีนี้ยังบ่ได้หลุดเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ศูนย์มาทั้งหมดทั้งรางนี่ แต่เพิ่นคันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็หามาใส่เอาหามาใส่หนึ่ง เพิ่นจับคู่มันบ่งามพี่น้อง สามหนึ่ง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 หาหนึ่งหานี่งามอยู่พี่น้องนี่หนึ่งหานี่ ส่วนเลขสามตัวเพิ่นสิมีหกคู่ เลขท้ายลอตเตอรี่มักมาเบิ่นมาหามได้อพี่น้องเด้อ หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนี่ เลขไทย เลขไทยหมุนสองเทียนี่มักมาเบิ่นมาหามได้อพี่น้องเด้อลอตเตอรี่ ต่อมาพ่อย่า พ่อย่างวดที่ผ่านมาเขาหกศูนย์ตรงๆ บนล่างวิ่งหนึ่งกับสี่ จับคู่กับ หาหนึ่ง หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ สี่เจ็ดแปดสี่ หนึ่งแปด พ่อย่าเน้นให้ที่หาหนึ่งนะพี่น้องพ่อย่าเน้นให้ที่หาหนึ่ง อันนี้เลขฝากดอกพี่น้องแอดไดมา เลขฝากดอกแอดไดมาจากกันเพิ่นให้มาเพิ่นถือมาแล้วหกงวดนี่ก็เลยมาฝากพี่น้องเอาเสื้อนี่ บ่แม่นเลขพ่อย่าเด้อพี่น้องนะ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้านี่ เจ็ดเก้าเขาบ่ขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วพี่น้องนี่ เลขอีหยัง เอฟ ซี ก็สิได้เบิ่งข่าวอยู่นี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย ของเซียนตาทิพย์งวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งเข้าศูนย์เนาะพี่น้อง บนล่างวิ่งหนึ่งกับสามเน้นที่หนึ่งจับคู่หกหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสามเจ็ดสามแปดสาม เน้นติดหนึ่งนะพี่น้องเน้นติดหนึ่งเซียนตาทิพย์เลขวิ่งงวดที่แล้วเข้าศูนย์ เอาต่อมาปูเจ็ดสอง เลขในตารางนี่ก็คือ เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ห้า บน เอาล่างตัวเนี่ย ปูเขียนล่างก่อนเพราะว่าเลขล่างมันออกก่อน ล่างนี่วิ่งเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดจับคู่กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม แปดหนึ่งแปดสองแปดสามปูเน้นเจ็ดสองเน้นสายยาเลยพี่น้อง สายยาปูเจ็ดสอง ล่างวิ่งเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า
โอ้ ไปกินกับข้าวเนาะไม่กิน
ส่วนจับคู่ ส่วนจับคู่ของปูเด้อพี่น้อง สามตัวบนเนี่ยก็คือศูนย์ เก้าห้า คู่เดียวหางเดียว แล้วก็เลขสองตัวก็มีศูนย์ห้าศูนย์หก เก้าหกเก้าสี่ศูนย์สี่ปูเน้นศูนย์ห้า
แม่ตักเขาให้เด้อ
ปูเน้นศูนย์ห้า อันนี้เลขฝันปูเก้าศูนย์สามพี่น้องเก้าศูนย์สามเลขฝัน ต่อมาปูทุดปูทุดง ปูทุดง เก้าห้าสอง ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ส่วนเลขสองตัวเนี่ยก็คือห้าสองศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเอ้ยแปดเจ็ด ปูว่าเอารถตัวนี้ละตัวเดียวนี่ชุดเดียวนี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยปูมั่นใจคือศูนย์หนึ่งนะพี่น้อง เอาภาษาสรุปโค้งสุดท้าย พี่น้องเขาแคปหน้าจอได้แอดที่อ่านตัด อ่านตัดตัวเน้น บนนี่มีศูนย์เก้าหนึ่งสองหนึ่งเก้าสามศูนย์อันนี้คือบน ขีดมัดมักคู่ตัว สี่คู่ ส่วนล่างนี่ก็คือ ตัวเน้นตัวเด่นนี่ก็คือเก้าเจ็ด ศูนย์สามศูนย์หก สองสามสองหก ของพ่อซักนี่คือตรงๆเด้อพี่น้องบ่ต้องกลับ ตรงๆไม่ต้องกลับ สุดท้ายท้ายสุดของเซียนโอพี่น้อง ของเซียนโองวดที่ผ่านมากับเขาตะเล็กวิ่งเขาตะเก้า ของเซียนโอนี่ หกหาหนึ่ง หกหาหนึ่งเป็นตัวร่องตัวเน้นนี่ตัวเซียนโอมักนี่คือหกหนึ่งสี่ได้อพี่น้องหกหนึ่งสี่ตัวเพิ่นมัก ตัวร่องนี่ก็หก หนึ่งห้า ส่วนจับคู่นี่ก็มี หกสองห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งห้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าศูนย์หกแล้วก็เจ็ดเก้าแน่เจ็ดเก้าแล้วพี่น้อง เป็นหยังอัน อันที่ขีดนี่พอซักที่ขีดมันตรงของพอซักศูนย์เก้าตรงของพอซักเจ็ดเก้าตรงของพอซัก กับหกสองนี่ตรงของพอซัก ตัวเส้นโอมาค่ะคือหนึ่งสี่ อันนี้พอซักขีดดอกพี่น้องนี่เพราะว่ามันตรงกันของพอซักสามคู่พอซักก็ตรงศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแล้วก็หกสองสองหกนี่ของพอซักมันตรงกัน แต่ที่จริงแล้วเส้นโอเพิ่นมาคือหนึ่งสี่ตัวเดียว เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง มักชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกันโค้งสุดท้ายแล้ว ก็ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักหลายๆที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยกัน ขอให้พี่น้องโชคดีมันมาแห้งๆปังๆกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม